จักรยานยนต์ไม่หยุดรถเมื่อไฟจราจรฝั่งตนเปลี่ยนเป็นสีแดง เป็นจุดเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุด เพราะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่ทุกคนต่างรีบเร่ง จึงอาจมีรถที่เร่งความเร็วผ่านแยกไฟจราจร ขณะกำลังจะออกตัว ผู้ขับขี่ควรเพิ่มความระมัดระวัง ด้วยการมองฝั่งสัญญาณไฟเขียวก่อนหน้า หากมีรถที่ยังไม่หยุด ควรรอและออกตัวทีหลัง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นครับ